ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับทิปนานะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV อีกแล้ว กับ skin ใหม่ล่าสัตว์ของเลเลน่าแต่วันนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยไม่ใช่ ID ของผมนะครับผมเป็น เป็น ID เช่ากูไปเช่าเขามาและเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเวลาที่ช่องผมเนี่ยจะเอารีวิว skin เอา skin มารีวิวเนี่ยมันจะต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมเลยจะมาเล่นลิเลน่าป่าและก็ตีเร็วด้วยนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทีมตรงข้ามเนี่ยจะยำผมได้เละแค่ไหนอันนี้ผมเอา rune ตีเร็วมาเลยนะผมแบบตีเร็วจัดอะ ตอนนี้ผมก็กะว่าจะแปลงร่างเป็นหมาแบบรัวๆแบบไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอะแบบแปลงเป็นหมาแล้วก็เกาอย่างเดียว ผมไปดูในช่องอื่นมาแล้วที่เขามารีวิวอะครับผมว่า skin มันค่อนข้างสวยนะครับตอนแปลงร่างมันเหมือนแบบเหมือนแม่มดอะมันเท่ดีแต่กูไม่มีปัญญาเติมไง แค่นั้นแหละผม เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับ โอเคผมได้แบบ อ้าว ตอนนี้ผมได้เป็นหนึ่งเดียวกับหมาป่าแดดเดียวนะครับ มาแล้วกลางยังไงเพื่อน กูพร้อมบวกจัดเอนโซดึงได้ โอ้เชี่ยกระชากไม่ได้ บอกเลยว่าเอ้ยเอาไงเอาไงน้อง พร้อมบวกสม่ำสม่ำเสมอ เหี้ยไม่ตันเอาสวยได้น้องเอ้ยอุ้ย ไม่เชื่อโดนลิงอ่ะ เฮ้ย flicker ว่ะ flicker เลยอ่ะ แค่นี้ก็กลัวหมาป่าแดดเดียวซะแล้ว โอ้แม่งดักอยากได้มังกรนะ มาโซนให้กูหน่อย ข้างบนยังไงครับน้อง แม่งติ๊บมาอีกแล้วมึงอยู่ทุกที่เลยมั้ง เล่นเซตนี้คือแบบเล่นโป๊กไม่ได้เพราะว่ามัน โป๊กมันไม่ค่อยแรงอ่ะ <laughs> ดูรองเท้าที่ผมเอาดิ <laughs> แล้วผมก็จะเดี๋ยวออกนี้เสร็จนะครับผมจะออกเป็นตีเร็วแบบเน้นตีเร็วเลยอ่ะข่วนอย่างเดียวอ่ะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า อาจจะโดนทีมตรงข้ามยำ ขออย่างเดียวคือขออย่าให้เละมากและขอให้ได้คลิปนี้ก็พอ <laughs> โอเคครับผมได้มังกรแล้วข้างล่างเหมือนจะนัวหรือเปล่า ดูดิเฮียโป๊กไป สัตว์มันโป๊กคนเบาอ่ะ ผมว่าผมน่าจะเกาไม่ไหวอะ โป๊กได้แค่นี้น้องไม่ไหวไม่แรงเลย อะไรกันวะ แรงแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยแบงกูตายปะเนี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้ยสวยบ่อ เชี่ยไม่ถึง ถึงวะมีแปลงร่างอยู่ บัมบัมที่ไม่ตายเอ้ยมันจะไม่รอดเงื้อมือของหมาป่าเดียวดายได้ไงเอา เกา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 ผมไม่อยากจะคิดสภาพว่า late game มันจะเป็นยังไงผมจะเกาเร็วแค่ไหนมันอาจจะซิงซิงซิงอ่ะเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะครับผมบอกเลยว่าใครที่เป็น main ลิน่านี่ต้องจัดอ่ะคือแม่งเสียวเสียว สวยจริงยังไงครับอย่าเล่นหรือเปล่า งำง่วงเฉย ไม่เล่นไปฟาร์มต่อนะ ไปเอนโซพี่ยังไงเกี่ยวโดนไกลจังเลย ตามอยู่น้อง พี่ตามอยู่ไอ้น้อง เฮ้ยวางติวะบึ้มบึ้ม ผมแป้งไกลยังวะ ขอเกาหน่อยโอ้ยมันเยอะเกิน เฮ้ยสวยเป๊ะกูหันมาสวนจังหวะนี้ กูไม่ตายทีนึงอะขอ เชี่ยฟาราแม่งมาก่อนเฮ้ยคลิปบนปล่อยล่วงอย่างนี้ จะโจร ยำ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 โอ้ย เพื่อนอยู่ล่างหมดเลย ผมจะเคลียร์คลิปบนหน่อย เพื่อการเงินที่ดี มันจะหายวะมาแล้ว อยู่บนสองเพื่อน โอ้โหมึงดูกูโป๊กดิ เอา damage จากไหน เกมนี้นี่น่าจะแปลงเป็นหมาเฮ้ยข้างล่างเหมือนจะมีประเด็น ผมจะไม่แปลงเป็นคนผมจะแปลงเป็นหมาอย่างเดียว ยำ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  โอ้ยยังไม่ถึงเฮ้ยต้องแปลงเป็นคนแล้วแหละ วางไหมน้องโอ้ยดูดูดู อุ้ยดู ยูฮูแบบต่อไปผมจะเอาเป็นขี้เลยนะครับผมเอาแบบเอามาเกาแบบติดขี้อะรัวๆเท่อะคือชอบร่างหมาป่าเท่มาก เชียติดขี้ด้วยของจริงนี่เป็นไง <laughs> แบบเอาเล่นกันทั้งเซิร์ฟเลยอะลิเลียต้องออกเซตนี้อะทุกคนอะ ทำไม <laughs> ไม่แรงเลยวะอุ้ยเพื่อนบวกกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะได้เกาหรือเปล่า เอโซหนีมาได้ไหม หนีมาได้บอ พุ่งเข้าไปเกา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  เชื่อไม่ตาย <laughs> โอเคผมได้คีย์มาแล้วไอ้เหี้ย ถ้าเป็นเซตปกติผมว่าฟอร์เรนแม่งตายไปแล้ว นะมาอีกนี่ ยังไงเราเพื่อน ยังไงเราโอ้ยเหี้ยแม่งตาม อุ้ยเหี้ยมึงเอ้ยกูตาย เฮ้ย เอาได้เพื่อนเอาได้ต้องเอาได้น้องเอ้ยสวยไอ้เหี้ยแม่งแรงจังวะโอมาเหี้ยแม่งแรงชิบหายโอมาออกธนูด้วยประเด็นอะ กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัวกระจาย เล่นบนแม่งไม่มาเล่นกันเลยวะ เงียบแบบเงียบจัดอุ้ย ชิบหายแล้วผม skill ผิด โอ้ยเอ้ย ก็ว่าทำไมไม่เล่นบนไม่เล่นก็เฮียแล้วมันอยู่บน เฮ้ยสวย เงียฟาราติโนจังหวะนี้ยังไงครับดึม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 โอ้แม่งวาง ulti ตรงนั้นพอดีเลยแหว แหวไม่รอดโอ้เดี๋ยวเซียนวาง ulti ดีจัดเลยแล้วจังหวะนี้เอนโซยังไงครับผม 3-1 จะไหวหรือเปล่ามาอีก 4-1 ครับผมโอ้ยังซอยอยู่จังหวะนี้เนี่ยเก็บ3ครับเรียบร้อย ตาย มาผมน่าจะเกาแบบเกาตัวเดียวตายถึง3คนอะ เกาแบบโหดเกินอะ เฮ้ยยังไง โดนทีนี้หรือเปล่า โอ้ยไม่ถึงวะกูมาก่อนนั้นอุ้ยอุ้ยตันเฮียมันเนี่ย ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอ้ยสวยเฮ้ยบนว่ะ เอาระเบิดไปกินหน่อยไหมน้องเฮ้ยระเบิดเท่ว่ะ มันไปไหนกันหมดวะ โอ้ยเอาบูว่ะ เอาบูได้ไหมอยากได้บูอ่ะ go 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 เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเส้นมาติ เลือดน้อยว่ะ นิดถอยมาก่อนนิด โอ้ยเฮียแม่งไรซอยโอ้ย เดี๋ยวกูไปช่วยนะเพื่อน <laughs> เพื่อนไม่มี เอ้ยเอ้ยว่ะ เฮียนิดไม่น่ารอดแล้วมั้งกิ้งใส่ด้วยอย่างนี้ เฮ้ยเอาน้องพี่มาอุ้ยเฮียโดนแช่พอดีเลย โอ้ ไอ้เชี่ย ขอเก้าหน่อยครับขอเก้าหน่อยครับใครก็ได้ ขอเก้าหน่อยครับ เอ้ยโอมาขอเก้าหน่อยโอ้โหใช่ไหมตันอีกแล้ว เอ้ยเมด ขอเก้าหน่อยดีขอเก้าหน่อย ตายสามตายสามจบได้จบได้ เชี่ยเกาไม่ถือวะ โอ้ยเหี้ยเกาไม่เข้าเลย เอ้ยซีตัวเดียวเดี๋ยวนี้กันได้อยู่เปล่าไม่รอดบอกเลยดูคลิปซะก่อนบ้านมึงคงไม่รอดนี่ไง โอ้ยเชี่ยแม่งเล่นโคตรยากแม่งโคตรเบาโดยรวมแล้ว skin นี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับผมเอฟเฟกต์มันค่อนข้างอลังเลยถ้า warp ไม่ว่าจะอะไรก็ตามสวยมากโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้าขมุยยกมา